รวมถึงสาสกุลยิมครับตลาดกลางและสวายลำลูกกาคลองสี่คุณหนึ่งชัดชัยสาสกุลครับมาสอนด้วยตัวเองเลยครับแล้วก็อุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายนะครับภายใต้การรับรองคุณภาพจากเพชรยินดีอะคาเดมี่มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าคลองสวนภูรีสอร์ทร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผาครับสถานีบริการน้ำมันปตทเสนาร้านอาหารเดอะสเตชันโรงแรมโกลเด้นอินร้านอาหารริมคลองชนจังหวัดสระบุรีขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกนี้ต้องออกมาเดินเบียดถึงตัวแล้วนะครับทางด้านของเพชรเดินชนขยับเข้าไปนี่นะครับโอ้โหเตะเจาะยางต่อยหมัดมาดูวงในใครจะแข็งแรงกว่ากันแล้วนะครับตอนนี้ทางด้านของเพชรบึงกาฬนี่ก็พยายามจะไล่แขนสู้นะครับโอ้โหแต่ว่าความแข็งแรงตอนนี้เริ่มเห็นชัดแล้วนะครับว่าเพชรเดินชนนี่แรงเหลือเกินนะครับแกร่งทั่วแผ่นจริงๆ
เอาเดินตลอดเพชรเดินชนเอาซ้ายไปเพชรบึงกาฬเอาสิเอาวัดดวงแล้วเพชรเดินชนขยับมาล่อขาก่อนเอาย่องย่องย่องเอาขาอีกทีนึงอย่าเป๋นะอย่าเป๋นะอย่าเป๋นะเอาเพชรเดินชนเอาเพชรเดินชนเพชรบึงกาฬมามาสิมาในในล็อกล็อกเอาปล้ำมาเอาเพชรเดินชน เอาเพชรเดินเพชรเดินชนเอาเพชรบึงกาฬเพชรเดินชน
นี่ครับมาสมศักดิ์ศรีเพชรตัดเพชรเพชรตัดเพชรอ้าวเดี๋ยวต้องดูวงในโอ้เพชรเดินชนตี เพชรบึงกาฬนี่ครับมาจับสวยจับสวยด้วยกันทั้งคู่โอ้โหนี่ครับมาตอนนี้สงครามเข่ามากรรมการแยกก่อน
โอ้โหวงในนี่ไม่รู้ใครตีใครแล้วนะครับตอนนี้ต่างฝ่ายต่างไล่แขนแล้วก็แทงเขาสู้กันสนุกโอ้โหสายดอกนี้นะครับสองดอกนี้นะครับเรียกว่าเนื้อเนื้อทั้งนั้นเลยนะครับทางด้านของเพชรบึงกาฬแทงเข้าไปแต่ละดอกนี่โอ้โหเล่นเอาทางด้านของเพชรเดินชนนี่ถึงกับสะดุ้งเหมือนกันแต่ว่าไม่สนนะครับนี่นะครับตัวเล็กนะครับแต่เลื้อยขึ้นบนล็อกในเลยนะครับพยายามจะเบียดจะแทงเหมือนกันครับ
เอา ตัวเตี้ยกว่านิดนึงแต่หัวใจนี่เกินร้อยเพชรเดินชน เอาล่อขาไปทีนึงเพชรบึงกาฬเอาขวายาวเอาฟันมาเตะมาเอานารายบันเอายังไม่ถึงเจาะยางก่อนนะครับเอาลงล่างลงล่างเพชรเดินชนต้องนี่นี่ต้องโหลดต้องโหลดแทงมาเพชรบึงกาฬเอาเพชรเดินเพชรบึงกาฬเอาเอาเพชรเดินชนไม่รู้ว่าใครน็อกใครไม่รู้ว่าเอาน็อกหรือไม่น็อก นี่แหละครับความเร้าใจตื่นเต้นเอาหมัดมาก่อน
เดี๋ยวต้องดูครับช่วงล่างช่วงล่างใครจะเหนียวแน่นหนึบเหมือนรีโวอ่ะเดี๋ยวต้องดูครับใครของจริงโอ้โหแต่ว่าตอนนี้ โอ้ยหมัดกับเข่าบวกแลกกันเอาขวางขวางขวาง กรรมการแยกก่อนครับ
โอ้โหเรียกว่าชุดนี้นี่สายยาวๆนะครับออกแข้งสวยๆแล้วก็แทงเข่าเข้าไปนี่ทำไมทั้งเอาทำเอาทางด้านของเพชรเดินชนนี่ทำท่าจะหยุดไปเหมือนกันชะงักไปพักหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้ก็ออกมาเบียดอีกแล้วนะครับโอ้โหเชื่อว่ายกที่สี่
ครับจาก Toyota K Motor นะครับรับประกันเครื่องยนต์ แปด ปีรับประกันตัวถังปลอดผุด้วยกันอีก สิบ ปีนะครับ ยี่สิบเอ็ด โชว์รูม สิบเก้า ศูนย์บริการครับไกลที่ไหนเรียนเชิญครับ ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า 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 จาก โตโยต้า เค มอเตอร์ ครับอ่ะชมกันต่อยกสี่มาเข้มข้นเล้าใจไฟแดงเพชรเดินชนน้ำเงินครับเพชรบึงกาฬ
เอาละครับเรียกว่าเพชรเดินชนนี่พยายามจะเบียดปล้ำในนะครับแต่มาโดนเพชรบึงกาฬนะครับคอยขวางเอาไว้นะครับแล้วก็แทงสู้ตลอดนี่แหละครับโอ้โหลูกแทงนี่ถือว่าสร้างปัญหาเลยนะครับแต่ละดอกนี่เจ็บๆทั้งนั้นเอาละครับแต่ว่าไม่สนมาดูนะครับเพชรเดินชนพยายามจะเบียดจะบู๊ตลอดนะครับดูครับโอ้โหเอาละครับอย่างนี้เดือดแน่ครับ
เอามาเพชรบึงกาฬมาแล้วเอาเพชรเดินชนเพชรเดินชน แดงนะเพชรบึงกาฬน้ำเงินขยมขยมเขย่าขวดก่อนเขย่าขวดก่อนรินยาเอา ไอ้พลิกมาแม่โดนขาซะอีกเอายังตีไม่ถนัดเลยนะครับโอ้โหใครๆก็ดูนะส่งไลน์มาให้เลยสมบัติรัตโนนะครับจากอุบลนู้นทนายบอยน้องออยนี่ดูรายการนี้โอ้โหชอบ
ครับมารับชมกันทั่วประเทศครับศึกเพชรยินดีและมวยมันวันศุกร์ เอาเดี๋ยวต้องดูครับมาวงนอกวงนอกเพชรเดินชนทำได้ดีแต่ว่าวงในครับมาเกมของเพชรบึงกาฬโอ้แต่ว่าเพชรเดินชนมาเข่าก็มีครับพี่อาลี
เรียกว่าครบเครื่องจริงๆนะครับตอนนี้นี่ท้าดวลท้าแลกตลอดครับพยายามเบียดเข้าหาออกแข้งนะครับวงในนี่เล็กกว่าก็จริงแต่พยายามจะสู้บนด้วยโอ้โหแต่จังหวะนี้เอาละครับพอเข้าเบรกได้นี่ฉายเลยนะครับทางด้านของเพชรบึงกาฬเรียกว่าซ้ายนี่เนื้อเนื้อทั้งนั้นแทงเข้าเข้าไปแต่ละดอกนะครับวงนอกนี้ก็มีแข้งขวาแรงๆนะครับคอยสกัดเอาไว้ครับ
อ้าวต่อยแบบไม่เงียบไม่เงียบไม่เหงาเออต้องแหกฮาเฮเฮเฮฮาตลอดเลยรางวัลของโตโยต้าเคมอเตอร์รอจะมอบคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์เอา ยี่สิบเอ็ดสาขาศูนย์บริการสิบเก้าแห่งศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า ห้า ห้าเอาโอ้เอียงกันเทเล่เอียงกันเทเล่หมัดไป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 เร็ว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 
เอ้านี่ครับมามาเข้าสู่แล้วครับเตะขาต่อยหมัดเพชรเดินชนโอ้โหนี่ครับมาดูชะงักไปนิดหนึ่งครับเพชรบึงกาฬตอนนี้เพชรเดินชนแรงขึ้นมาแรงขึ้นมาแล้วครับ
โอ้โหคู่นี้ใส่กันไฟแลบเลยนะครับผลัดกันรุกรับนะครับเรียกว่าออกอาวุธนี่แลกกันแบบโอ้โหใครดีใครอยู่จริงๆตอนนี้ใครยุบใครย่นนี่ถึงแพ้เลยนะครับคู่นี้เพราะว่าอาวุธที่ออกไปแต่ละดอกของแต่ละคนนั้นเรียกว่าคุณภาพทั้งสิ้นครับ
โอ้โหอะไรกันอะไรกันอะไรกันเนี่ยเออเพชรบึงกาฬนะน้ำเงินใหญ่ยาวกว่าขวางขวางขวางแทงขวางอย่างนี้ไม่ว่าไม่ว่าอย่าขับรถห้ามขวางเอา เอาแทงมาอีกโอ้โหใครใครเป็นใครนี่มองไม่ออกพูดไม่ถูกแล้วนะครับเพชรเดินชนกับเพชรบึงกาฬนะครับเอาเพชรเดินชน เอาขวาเอาหลุดนะหลุดอย่าเอาขวามาเพชรบึงกาฬถีบเอาถีบยาหมดยกเดี๋ยวมา
ผู้อนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้ muaythai มาแต่ดั้งเดิมครับมอบเงินรางวัลชนะน็อกคู่ต่อสู้ด้วยเตะก้านคอศอกกับเข่าลอย หนึ่งหมื่น บาทจระเข้ฟาดหางมอบให้ สามหมื่น บาทครับรวมถึงสวัสดิการรักษาพยาบาลให้กับนักชกที่เกิดแผลแตกเข็มละห้าร้อยบาทด้วยกันขอบพระคุณแอนตาซินและนายห้างวินัยวีระพุทธชงครับ
เอาละครับคู่นี้ถือว่าชิงดำกันไกลๆนะครับแต่ว่าทางด้านของเพชรเดินชนมีอัดฉีดมาหนึ่งแสนบาทนะครับยกนี้เดินเบียดเดินลุยเอาละครับออกแข้งขวาวงในไอ้ปล้ำได้เอาดูนะครับว่าทางด้านของเพชรบึงกาฬจะทำอย่างไรนะครับแทงแล้วก็คาเอาไว้ด้วยโอ้โหเกมการชกก็ถือว่าคู่ขี้แล้วครับตอนนี้
เอาลุยอย่างเดียวเลยเพชรเดินชนชื่อเดินชนจะถอยทำไมอ่ะเออเพชรบึงกาฬก็อัดอัดด้วยแข้งเอา เอาถีบมาทีหนึ่งเพชรเดินชนโยกมาเอาซ้ายของเพชรบึงกาฬเอาต่อยหมัดในในยังมีโอกาสเอาไม่รู้อย่าล้มมาอย่าล้มข้างล่างนะเอาเพชรเพชรเดินชนมาตีไปตีตีได้ตีไปกรรมการไม่ต้องแย่เอาแย่ก่อน
โอ้โหนี่ครับวุ่นวายวุ่นวายอีกแล้วครับคู่นี้โอ้โหนี่ครับเพชรเดินชนมาเข้าสู่เตะขาต่อยหมัดเตะขาต่อยหมัดตอนนี้วงในตีมาแดงตีน้ำเงินน้ำเงินเสียบคืนโอ้โหตอนนี้คู่ขี้เหลือเกินครับ
โอ้โหแลกกันอย่างสนุกตื่นเต้นเลยนะครับใครจะวอดครับเอาเลยครับตอนนี้แรงขึ้นมาโอ้โหเรียกว่าเกมการชกนี่เบียดกันเหลือเกินนะครับ เพชรเดินชนก็พยายามจะเบียดจะไล่นะครับตอนนี้โอ้โหแต่ว่าเพชรบึงกาฬนี่คอยโต้ตลอดเหมือนกัน
เอา
เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีครึ่งครับคู่นี้เอาละครับใครพลาดใครล้มนิดเดียวนี่เป็นเรื่องเลยครับ
เอามันมีอยู่สองชุดชุดเล็กชุดใหญ่เอามาดูนะครับฝ่ายแดงเพชรเดินชนน้ำเงินเพชรบึงกาฬโอ้โหต่อยกำลังไม่หมดนะโอ้ลุยอย่างเดียวเลยเพชรเอ้าจับจับโต้ไป มาเอาตรงไหลโต้ตรงไหลโต้โต้เดียวไม่ได้นะตรงไหลโต้เอาเพชรบึงกาฬแทงไป อุ้มมา เอาขยับขยับ อย่าล้มอย่าล้มอย่าล้มไม่ได้นะล้มเป็นไม่ได้เรื่องนะเอาคู่นี้ยังดูดีดูดีดูดีตลอด
โอ้โหนี่ครับมาสมศักดิ์ศรีค่ายใหญ่ด้วยกันครับมาฝ่ายแดงลูกศิษย์ผู้กองลันสารคามฝ่ายน้ำเงินลูกศิษย์ท่านผอ.นพกรพุทธาโรงเรียนกีฬาโคราชโอ้นี่ครับเวลามวยค่ายใหญ่เจอกันนี่สนุกแบบนี้ตลอดครับโอ้ต่างฝ่ายต่างมั่นใจแล้วครับพี่อาลี
เอาละครับเรียกว่าเกมการชกระเบียดสู้กันมาอย่างสนุกเหลือเกินนะครับเอาตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกครึ่งนาทีนะครับมาดูกันนะครับเพราะว่าต่างฝ่ายนี่ต่างมั่นใจแล้วนะครับเอากรรมการก็พยายามจะเตือนให้ทั้งคู่นั้นชกกันนะครับเดี๋ยวก็รู้นะครับใครคิดถูกคิดผิดนะครับ
นี่นะครับฝ่ายแดงนะครับวันนี้ก็เพชรเดินชนน้ำเงินเพชรบึงกาฬไม่รู้ว่าเพชรไหนนะครับชกในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ในรุ่นฟลายเวทนะครับโอ้โห ต่อยกัน อย่างนี้นี่แฟนชื่นชอบตลอดเลยทีเดียว นี่นะครับปลายยกอีกนิดนึงใกล้จะหมดยกสุดท้ายนะครับรอสักครู่เดียวนะครับรอสักครู่เดียวคู่นี้ ไม่รู้ว่าไปไหนนะครับไฟแดงก็คือเพชรเดินชนน้ำเงินเพชรบึงกาฬไปเพชรไหนนะครับเอากรรมการบนเวทีนะครับ ไปรับใบแรก แล้วก็ข้ามทุ่งมาใบที่สอง แล้วก็สุดท้ายไปจบที่ใบสุดท้ายตื่นเต้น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 ไปไหน น้ำเงิน มาที่เพชรบึงกาฬนะครับ เพชรบึงกาฬวันนี้ก็เป็นผู้ชนะนะครับเพชรบึงกาฬโรงเรียนกีฬาโคราชชนะคะแนนเพชรเดินชน